สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า นะคะ สี่สองเก้า รหัสด้านบนซ้ายมือช่องทางการติดต่อ ด้านบนขวามือเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าจะไลน์มาสั่งสินค้าค่ะ คุณแม่แอดเป็นไลน์ ไอ ดี เท่านั้นนะคะ เป็นตัวภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ มีตัวแอดนำหน้าค่ะ แอด แล้วก็ วี ไอ พี เอ วิภาค่ะ รหัส สี่สองเก้า นะคะ งานตัวนี้เป็นงานเสื้อลินินค่ะ ก็น่าจะสักพักสักระยะหนึ่งแล้วเนาะที่เราหันไปขายผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายผสมคอตตอน ลินินผสมคอตตอน ลินินผสมฝ้าย แต่ว่าตัวนี้ค่ะ รหัส สี่สองเก้า ตัวนี้เป็นงานลินินแท้นะคะ ลินินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ถ้าสินค้าตัวไหนถ้าเป็นผ้าผสม เช่นเป็นผ้าเป็นลินินผสมฝ้าย เป็นลินินผสมคอตตอน หรือเป็นผ้าประเภทอื่นที่มันมาผสมกัน น้ำส้มจะแจ้งชี้แจงตรงๆว่าเป็นผ้าประเภทไหน ส่วนอันนี้เป็นลินินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ผสมเลย แล้วก็เป็นลินินเกรดดี เกรดพรีเมียมค่ะ เป็นลินินญี่ปุ่นนะคะคุณแม่ ตัวนี้ค่ะก็เป็นแบบใหม่ล่าสุดเนาะ น่ารักมากๆค่ะ น้องจะเป็นคอปกนะคะ เป็นคอปกบัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ผ่า ผ่าเจาะกระดุมเจาะโปโลนะคะ เป็นกระดุมสองอันด้านบนแบบนี้ค่ะ คุณแม่ค่ะ น่ารักมาก มาพร้อมกับแขนสั้นเนาะ ตัวนี้ค่ะ ใส่ง่ายๆ สบายๆ ใกล้หน้าร้อนแล้ว จริงๆเขาว่าหน้าร้อนของประเทศไทยเข้ากุมภาใช่ไหมคะ เริ่มร้อนแล้ว อันนี้คืออยู่ต้องเปิดแอร์แล้วค่ะ ร้อนแล้วนะคะ ก็แขนสั้นค่ะ ตัวนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากได้แขนแบบใส่เล่นๆ สบายๆ ไปเวทเนาะ ก็แขนสั้นนะคะ งานตัวนี้เป็น free size นะคะ อกเสื้อเนี่ย สี่สิบสอง นิ้ว น้ำส้มถือไม้ไว้อาจจะรำคาญมือ แต่อยากให้เห็นรายละเอียด detail ช่วงคอค่ะ คอน่ารักมาก ตัวนี้เราไม่ค่อยทำคอบัวมาเนาะ อันนี้จะเป็นงานน้องคอบัวนะคะ แล้วก็เจาะตัวนี้กระดุมเป็นกระดุมปั๊มค่ะ ก็กระดุมก็คือใช้ผ้าตัวเดียวกับตัวเสื้อนะ กระดุมทั้งสองเม็ดตัวนี้ถอดใช้งานได้จริงค่ะ เวลาใส่ก็น้ำส้มก็ถอดสองกระดุมนี้แล้วก็สวมหัวลงมานะคะ อ่ะทีนี้เห็น detail งานแล้วเดี๋ยวต้องติดไมค์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแขน แขนจะเป็นประมาณนี้นะคะ จะเป็นอันนี้เป็นแขนสั้นเลยนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ มีกระเป๋าให้ทางด้านซ้ายมือค่ะ กระเป๋าของเราก็ใช้งานได้จริงนะคะ อกเสื้อเนี่ยเมื่อกี้พูดถึงเรื่องไซส์เนาะ อกเสื้อวัดช่วงนี้นะคะ รักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาช่วงนี้ได้ สี่สิบสอง นิ้ว ขอคนอกจริงไม่เกิน สี่สิบ ใส่ตัวนี้ได้นะคะ สับตัวนี้ค่ะก็จะมีผ่าด้านข้างสะโพกให้ด้วยทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ งานตกแต่ง detail ของตัวนี้ค่ะ งานตกแต่งตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นลายใหม่เหมือนกันค่ะ คุณแม่ค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้มาเป็นดอกไม้แล้วเนาะ จะเป็นแค่ค่ะ เป็นสัตว์ค่ะ ก็เป็นน้องแมลงเต่าทองนะคะ อ่ะแต่น้องสีแดงเนาะ แล้วก็มีค่ะรายละเอียดเป็นต้นไม้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวส้มให้ดูตัวที่มันตัวนี้แล้วกันเนาะ จะได้เห็นชัดนะคะ อ่ะลายปักจะเป็นลายนี้นะคะ น้องน่ารักมาก ตัวนี้เป็นลายปัก เอ่อ เป็นสัตว์เนาะ ไม่ใช่ดอกไม้และ คราวนี้ไม่ได้มาแบบ ไม่ได้หวานหวานแล้วมาแบบอะไรนะ ขี้เล่นซุกซนนิดนึงเนาะ เป็นแมลงเต่าทองค่ะ แล้วก็มีปี มี มีเขาเรียกอะไรอะ มี มีใบ นะอ่ะเป็นลายกราฟิกน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะลายปักจะเป็นลายนี้เหมือนกันทุกอันแล้วก็สีก็คือเหมือนกันทุกอันเลยเป็นแรงเต่าทองสีแดงค่ะคือใส่ออกมาแล้วมันก็จะน่ารักแบบนี้คุณแม่คะด้านบนเนาะก็เป็นปกบัวนะแล้วก็เจาะโปโลกระดุมสองเม็ดค่ะมีกระเป๋าให้มีลายปักตรงนี้ลายปักตัวนี้น้ำส้มว่ามันกำลังดีไม่ได้ใหญ่เกินไม่ได้เล็กเกินนะไม่ได้แบบมาเล็กๆมองไม่เห็นเลยอันนี้คือแบบว่าก็แต่ก็ไม่ได้ใหญ่จนดูน่ากลัวค่ะเวลาใส่ด้านหน้าก็จะเห็นเป็นทรงนี้นะคะด้านหลังจะเป็นทรงนี้นะคะอันนี้คือด้านหลังนะคะ งานของเราผ้าลินินไม่มีซับในนะอ่ะก็เป็นเป็นแบบนี้เลยนะคะชี้แจงรายละเอียดรูปแบบเสื้อเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็มาดูสีกันค่ะรุ่นนี้สี่สองเก้ามีทั้งหมดห้าสีนะส้มคัดมาให้สีน่ารักเหมาะกับแบบและเหมาะกับลายทั้งหมดเลยนะคะอ่ะตัวแรกจะเป็นสีชมพูค่ะน้องจะเป็นชมพูหวานๆแบบนี้นะคะสีต่อมาเห็นไปแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเขียวน้ำทะเลค่ะก็เป็นสีขายดีเนาะเดี๋ยวใส่ใส่แล้วเปลี่ยนให้ดูค่ะคุณแม่คะสีต่อมาก็อ่ะพูดสีเก่าก่อนเนาะสีที่ขายดีมากๆเลยนะคะสำหรับทุกรุ่นเลยก็จะเป็นสีเบจหรือสีลินินธรรมชาตินะคะสีเบจหรือสีลินินธรรมชาติแล้วก็ดูลายปักเนาะอ่านี่หน้าลายลายปักชัดเจนนะคะสีเบจหรือลินินธรรมชาติน่ารักเหมือนกันทีนี้มาดูสีใหม่สองสีบ้างค่ะก็จะเป็นเฉดแบบว่าขี้เล่นสดใสสีใหม่สองสีจะเป็นสีส้มแล้วก็สีเหลืองค่ะ สีใหม่สองสีนะคะปกติส้มเนี่ยมันจะไม่ใช่เฉดนี้อันนี้เป็นสีใหม่เลยนะปกติส้มมันจะเป็นส้มอิฐซึ่งมันจะเข้มแล้วก็แบบมืดๆกว่านี้ครึมๆกว่านี้อันนี้คือเป็นส้มแบบเป็นส้มนะคะคล้ายๆเป็นส้มแครอทเออสีแครอทประมาณนั้นมันก็จะดูน่ารักขึ้นเนาะเหมาะกับแบบค่ะแล้วก็สีเหลืองนะคะสีเหลืองอันนี้อย่างที่เห็นชัดๆในหน้าจอเลยว่าเป็นสีใหม่ปกติคือจะเป็นโทนทองโทนน้ำตาลอันนี้เป็นเหลืองใหม่นะคะน้องจะแบบอ่อนๆนิดนึงสองสีนี้เป็นสีใหม่น่ารักทั้งคู่เลยนะคะสี่สองเก้าค่ะราคาแปดร้อยห้าสิบบาทโอนชำระจะส่งฟรีเก็บปลายทางบวกห้าสิบบาทวันนี้ลงสินค้าสามรุ่นนะคะลองลองเลือกดูสักสองรุ่นเก็บปลายทางคุ้มค่ะก็อันนี้รหัสสี่สองเก้านะคะสีชมพูค่ะ รหัสสี่ร้อยยี่สิบเก้าค่ะสีนี้เป็นสีเขียวน้ำทะเลนะคะสีสวยมากเพราะว่าเขาเป็นเขียวแล้วคือลายเนี่ยจะเป็นแดงมันเลยตัดกันแล้วคือลายเด่นมากชัดมากแม่คะวันนี้ใส่กางเกงพีชน้ำเงินมาใส่สีนี้ยังเข้าเลยนะคะได้ลุคสบายๆวันสบายๆอยู่บ้านง่ายๆค่ะก็ คือแบบว่าอยู่บ้านง่ายๆแล้วใครชวนไปไหนก็คือไปได้เลยนะคะดูดีด้วยแล้วก็ใส่สบายด้วยนะคะคุณแม่ขารหัสสี่ร้อยยี่สิบเก้าสีเขียวน้ำทะเลค่ะไซส์เป็น free size นะคะอกเสื้อสี่สิบสองนิ้วค่ะอกเสื้อสี่สิบสองนิ้วขอคนอกจริงไม่เกินสี่สิบใส่รุ่นนี้ได้นะคะน่ารักด้วยตัวนี้ค่ะ ค่ะงานตัวนี้นะคะเป็นงานสีเบจหรือสีลินินธรรมชาติค่ะใส่ลงมาให้ดูสีแล้วนะคะว่าชอบสีไหมนะคะหันให้ดูลายปักค่ะลายปักตัวนี้นะคะพื้นสว่างลายปักก็เด่นอยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะสีนี้คุณแม่คะมาพร้อมกับแบบใหม่นะแบบตัวนี้นะคะจะเป็นแบบนี้จะเป็นคอปกบัวนะคะเป็นคอปกบัวแล้วก็ผ่ากระดุมด้านหน้าแบบนี้รายละเอียดงานน้องน่ารักมากแล้วคือผ้าตัวนี้อย่างที่แจ้งไปนะคะงานตัวนี้เป็นลินินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่ผสมนะคะเป็นลินินเกรดดีนะราคาก็อาจจะสูงนิดนึงแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะอันไหนที่เป็นลินินผสมเป็นเนื้อผ้าผสมเป็นฝ้ายผสมเป็นคอตตอนผสมน้ำส้มจะชี้แจงตรงๆนะแต่ว่าอันนี้เป็นลินินแท้ค่ะก็ใครสาวกลินินนะคะชื่นชอบลินินไม่พลาดรุ่นนี้เนาะรุ่นนี้น่ารักจริงๆค่ะ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ค่ะน่ารักมากสองสีใหม่เก็บไว้เป็นช่วงสุดท้ายของคลิปนะคะสีนี้เป็นสีเหลืองค่ะถ้าใครติดตามร้านลูกไม้พาตลอดต้องรู้ว่าปกติสีเหลืองเราจะทำเข้มกว่านี้เราจะทำเป็นคล้ายๆกับน้ำตาลทองแบบเหลืองทองประมาณนั้นแต่อันนี้เป็นครั้งแรกเนาะที่ทำสีเหลืองใสๆมาค่ะก็ถ้าใครชอบนะคะถ้าใครชอบแบบใส่ได้ไซส์สี่สองอะไรแบบนี้คุณแม่สีนี้สีใหม่น่ารักมากและเขาเหมาะกับแบบแบบเขาเป็นแขนสั้นค่ะก็สีสดใสประมาณนี้เนาะนี่ค่ะสีเหลืองค่ะหันให้ดูลายชัดๆนะคะ แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะตัวนี้น้องเนื้อผ้านะจะเป็นลินินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมนะคะก็ราคาก็จะน่ารักแบบนี้คุณแม่มาพยายามไม่ไม่ได้ให้ราคาแรงมากนะคะก็แปดร้อยห้าสิบบาทเนี่ยโอนชำระจัดส่งฟรีด้วยนะคะได้งานผ้าลินินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยค่ะ รหัสสี่สองเก้าค่ะสีสุดท้ายนะคะตัวนี้เป็นสีส้มค่ะต้องบอกว่าเป็นส้มสว่างสว่างเนาะปกติมันจะมืดกว่านี้อันนั้นจะเป็นแบบส้มอิฐส้มชาไทยมันจะเข้มกว่านี้นะคะอันนี้เป็นส้มใสๆค่ะวันนี้ก็อย่างที่บอกไปแมทกางเกงพีชสีน้ำเงินมาคุณแม่ค่ะยังเข้าเลยยังดูแบบว่าเป็นลุคสบายๆน่ารักเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะนี่เดี๋ยวส้มให้ดูรายละเอียดของช่วงคอนะคะ คอจะเป็นคอปกบัวแบบนี้นะคะกระดุมแบบนี้นะคะ แล้วก็งานตัวนี้มีกระเป๋าให้ด้วยกระเป๋าตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะใหญ่ประมาณนึงเลยค่ะแล้วก็สีนี้นะคะลายปักสีแดงนะคะ ไซส์นะคะงานตัวนี้เป็น free size มีแค่ไซส์เดียวเท่านั้นอกเสื้อสี่สิบสองนิ้วนะคะน้ำส้มอกจริงสามสิบสามก็กำลังใส่เสื้อสี่สิบสองในการรีวิวเหมือนกันค่ะแล้วก็งานตัวนี้ค่ะราคาแปดร้อยห้าสิบบาทโอนชำระจัดส่งฟรีเก็บปลายทางบวกห้าสิบบาทตัวแรกบวกห้าสิบตัวต่อไปบวกตัวละสิบบาทสิบบาทไปเรื่อยๆนะคะก็นี้ค่ะสีส้มนะคะรุ่นนี้มีห้าสีใส่ให้ดูครบแล้วคุณแม่ย้อนคลิปดูนะคะหรือรอดูภาพนิ่งท้ายคลิปได้เลยค่ะน่ารักสบายๆต้อนรับหน้าร้อนที่กำลังจะมาถึงค่ะ ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ